โลกใหม่หลัง Ragnarok ความสนุกและความอลหม่านที่รอคุณใน Cloudheim ในโลกที่ถูกมหาสงคราม Ragnarok ทำลายล้างไปแล้ว คุณมีโอกาสเป็นผู้สร้างโลกใหม่กับเกม Cloudheim ที่เป็นแนวแอคชั่นผจญภัยและมีระบบ Crafting ที่น่าตื่นเต้น มาดูว่าเกมนี้มีอะไรบ้าง และเป็นเกมที่ไม่ควรพลาดสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการสร้างสรรค์และต่อสู้ในโลกที่สามารถทำลายได้ทุกอย่าง Cloudheim ชวนให้คุณและเพื่อนๆร่วมมือสร้างความอลหม่านในโลกที่แตกสลายคุณจะได้ใช้พลังอันน่าทึ่งและสร้างสรรค์อาวุธตามความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง เพื่อต่อสู้กับเหล่าศัตรูและเก็บรวบรวมสมบัติที่มีค่ามีการผสมผสานระบบ Crafting กับการต่อสู้แบบฟิสิกส์ที่วุ่นวายให้คุณได้สนุกกับการเล่นแบบไร้ขีดจำกัด ฟีเจอร์หลักของ Cloudheim ความสนุกไร้ขีดจำกัด คุณสามารถสร้างสรรค์อาวุธและอุปกรณ์ตามความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองได้อย่างอิสระจากอาวุธระยะใกล้ระยะไกลถึงอุปกรณ์เสริมต่างๆ ที่จะช่วยเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครของคุณ ผจญภัยร่วมกัน เล่นกับเพื่อนได้สูงสุด สี่ คนร่วมกันเข้าสู่โลกที่แตกสลายและแบ่งปันไอเทมที่ได้รับจากการสำรวจและต่อสู้ โลกที่น่าค้นหา สำรวจเกาะต่างๆ ที่เต็มไปด้วยศัตรูและตรวจจับปริศนาและสมบัติที่มีค่าทำให้การเล่นไม่เบื่อและมีความหลากหลาย สัตว์เลี้ยงน่ารัก มีสัตว์เลี้ยงสุดเจ๋งและน่ารักให้คุณเลือกเป็น partner ในการผจญภัยเช่น Blins, Gnasher และ Swordcupine ที่จะช่วยเหลือคุณในการต่อสู้และสำรวจโลก แต่นี่เป็นส่วนที่น่าสนใจที่สุด Cloudheim ได้เปิดโอกาสให้ผู้เล่นทดลองเล่นเดโมผ่าน Steam วันนี้ คุณสามารถไปลองเล่นและสัมผัสความสนุกของเกมได้แล้ว จะเป็นเกมที่คุณต้องการเล่นมากขึ้นแน่นอน คุณคิดว่าเกม Cloudheim จะเป็นเกมที่น่าสนใจหรือไม่ มีความคิดเห็นอะไรบ้างเกี่ยวกับเกมแอคชั่นแบบนี้ มาแชร์ความคิดเห็นกันในกลางคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ